อ่าครับผม เพราะนั้นคำว่ากัญชาเนี่ยกัญชาเนี่ยอ่าคือ cannabis cannabis นะครับอ่านว่า cannabis น่าจะถูกต้องกว่านะครับเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าน่าจะเป็น cannabis นะครับที่แปลว่ากัญชานะครับ เอ่อ มันก็มี เอ่อเราก็คงสงสัยว่า เอ๊ะและทำไม คนบางคน ใช้กัญชา แล้วไม่ได้ผลอ่า บางคนใช้และได้ผลดีและเร็วมากแต่บางคนไม่ได้ผล เพราะอะไร ในขณะที่ ที่ผมกำลังจะขยายความก็คือว่า กัญชาหรือแคนนาบิสเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ endocannabinoid endocannabinoid นะครับ system ในระบบในร่างกายเราก็คือระบบการซ่อมแซมตัวเราเองและมันเกี่ยวยังไง แล้วทำไมในเมื่อ มันใช้กัญชาแล้วทำไมบางคนได้เห็นผลลัพธ์ได้ดีมากแต่บางคนทำไมถึงไม่ได้ผล นะครับ คืออย่างนี้ครับเรารู้ว่าระบบ หน่วยนะครับ ถ้าศัพท์ทางวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า receptor นะครับเราจะมีหน่วยรับ หน่วยรับนะครับหน่วยหน่วยรับก็คือหน่วยตอบสนองนะครับใช้ว่าตอบสนองแล้วกับ receptor ซึ่งซึ่งซึ่งหน่วยหน่วยรับตัวนี้จะอยู่ตามผิวของเซลล์ประสาทเราทั่วร่างกายเลยที่คอยจะทำหน้าที่ในการ ทำหน้าที่ในการซ่อมแซม ระบบต่างๆในร่างกายเราโดยผ่าน ระบบประสาทที่ชื่อว่า endocannabinoid system นะครับ endocannabinoid system นะครับ endo คืออะไรนะครับ endo คือข้างใน หรือภายในร่างกายเรา cannabinoid system ก็คือระบบการซ่อมแซมในร่างกายเราอ่าโอเคเรานึกภาพออกเลยนะครับว่า ร่างกายเรามีหน่วยนะครับที่เป็น receptor นะครับเหมือนกุญแจเต็มไปหมดเลยอยู่ตามผิวของเซลล์ประสาทนะครับกุญแจ ตัวนี้ครับจะมี ต้องใช้ลูกกุญแจสองลูกนะครับในการเปิด กุญแจลูกกุญแจสองดอกหมายถึงกุญแจนี่จะมีการเปิดได้สอง สองรูเหมือนประตูเรามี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 สองประตูนะครับที่จะต้องเปิดเข้าไปในหน่วยนี้ใน receptor ตัวนี้ นะครับอืมเรามารู้ทีหลังนะครับมารู้จากงานวิจัยรู้ว่า ทำให้เรารู้ว่า สารที่อยู่ในกัญชาเนี่ยนะครับ สารที่อยู่ในกัญชาเนี่ย มีสารเราอย่าไปรู้เลยนะครับว่า เป็นสารที่เหมือนกับไปไขกุญแจ receptor ของ endocannabinoid system ตามผิวของเซลล์ประสาทเราทั่วร่างกาย เปิดได้มีสารสองตัวที่อยู่ในกัญชานะครับ ไปทำหน้าที่ในการเปิดสวิตช์กุญแจตัวนี้เปิดกุญแจตัวนี้เพื่อให้ไขให้ receptor ตัวนี้ที่เรียกว่า endocannabinoid system เนี่ยเปิดทำงานแล้วเกิดการซ่อมแซมตัวเองหลังจากที่เราได้ใช้กัญชา นะครับเราได้ใช้กัญชาอ่ะโอเคนั่นคืออ่าความลับหรือไขหรือกลไกที่เราได้รับรู้ว่ากัญชาทำไมถึงทำให้เกิดเกิดการใช้ในการรักษาโรคนะครับแต่คำถามต่อมาก็คือว่าในเมื่อมันมีสาร ที่อยู่ในกัญชาเนี่ยสามารถที่จะไปเปิดไขก๊อกแล้วทำไมแล้วทำไมคนบางคนถึงไม่ได้ รักษา ได้หายหรือเป็นปกติเหมือนคนอื่น ผมอยากจะบอกว่า receptor ตัวนี้ที่อยู่ตามผิวของเซลล์ประสาทนี่ครับ receptor ที่อยู่ตามผิวของเซลล์ประสาทเหล่านี้ครับ การที่เราร่างกายเราจะบอก จะมีการบอกและสื่อสารกันเนี่ยทั่วร่างกายเราอ่ะ มันจะต้องมีสัญญาณ ที่จะต้องส่งเป็นเครือข่าย บอกรู้ว่าตรงไหนมีปัญหา ตรงไหนมีปัญหา ตรงไหนที่จะต้องได้รับการซ่อมแซมตรงไหนที่จะได้ต้องรับการแก้ไขตรงไหนตรงตรงไหนที่จะต้องได้รับการฟื้นฟูมันจะต้องมีสัญญาณ นะครับมีสัญญาณซึ่งสัญญาณที่เรารู้กันในเชิงวิทยาศาสตร์ก็คือ redox signaling molecule เป็นสัญญาณการสื่อสารกันระหว่างเซลล์ที่จะบอกให้รับรู้ว่าร่างกายเราบริเวณไหนมีปัญหาแล้วตัวบริเวณไหนมีปัญหาก็จะไปไขก๊อก บริเวณที่มีปัญหาตรงนั้นเพื่อเกิดตามหน้าที่การซ่อมแซม แต่ถ้าร่างกายเรามี redox signaling molecule